จ้ามื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็ สิมาต้มกบป่นจ้านี่ จ้าก่อนพี่น้องสิไปชมคลิปต้มกบป่นก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแหน่เด้อค่ะ รอเบิ่งคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อค่ะ ใส่หยังแหน่จ้า ก็ใส่สิงไข่จ้า ขมิ้นทุบจ้านี่ หอม ก็ใส่ต้มจ้า ใบมะกรูด กระเทียมกับข่าจ้านี่ นี่ก็ใบมะขามอ่อนเด้อจ้านี่ ต้มใส่ใบมะขามอ่อน ต้มเปื่อยๆจ้าจังค่อยเอามา ตำด้วยจ้า บักพริกก็บ่ได้คั่วจ้าต้มทั้งหมดเลยจ้า ต้มเปื่อยบัดนี้ก็ตักเอามา ตำเอา จ้านี่น้ำปลาร้าด้วยจ้านี่ น้ำปลาร้าจ้า จ้าให้มันเดือดจักหน่อยก่อนจ้าจังสิใส่เครื่องมันออกก่อนจังสิใส่กบ ใส่รสดีจักหน่อยจ้า นี่ก็กบด้วยจ้านี่ ต้มให้มันเปื่อยๆจังตักเอามาป่นด้วยจ้านี่ ต้มก่อน ต้มเป็นชั่วโมงเกือบ2 ชั่วโมงพุ่นละจ้าจังสิเปื่อย นี่ก็สิปิดฝาไว้ก่อนจ้าต้มโดนๆจ้า จ้าตอนนี้ก็สุกแล้วเด้อจ้านี่ ต้มชั่วโมงหนึ่งพอดีจ้า นี่ก็สิตักไว้มันเย็นก่อนจ้า จ้านี่ เทียมจ้า นี่ ต้มไว้เรียบร้อยจ้า จ้านี่ก็สิเอาที่ตำก่อนจ้านี่ตำพริกไว้ก่อนจ้านี่ ต้มมีแต่ต้มทั้งพริกทั้ง หอมกระเทียมนี่แหละจ้าเอามาตำ สิเอาหอมใส่ ตำเทีละอย่างจ้ะ จ้ะก็ตำพริก แหลกเลยจ้านี่ก็สิเอาพริกออกก่อนจังจะตำ เนื้อกบจ้ะ กบสิต้มไว้ อันนี้ก็สิตำกบเทื่อนึงจ้ะ ตำตั้งกระดูกนี่ล่ะจ้ะเฮาค่อยเก็บกระดูกออกจ้ะ จ้านี่ก็เก็บกระดูกออกหมดละจ้านี่ สิใส่กับน้ำเย็นต้มไว้จ้ะ เออ เป็นตาแซ่บแท้ เป็นเส้นอยู่จ้ะกบตัวใหญ่ จ้ะนี่ใส่ผักขะแยงเลยจ้ะ บ่ได้ใส่หยังมากมายดอกจ้ะ จ้ะใส่ผงนัวจักหน้อยจ้ะ ใส่น้อยก็แซ่บน้อยใส่หลายก็แซ่บหลายจ้ะ สิตักใส่ถ้วยจ้ะ จ้ะป่นกบมื้อนี้ก็ให้เบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ครัวบ้านโนนเด้อจ้า ให้พี่น้องติดตามคลิปใหม่ๆต่อไปเด้อจ้าสวัสดีค่ะ